สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มาดูแนวทาง สูตรเด่น สี่ ตัวบนนะคะ สูตรเด่น สี่ ตัวบนจับคู่ได้ สาม ตัว สี่ หางค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ อ่านแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าท่านชอบไหมนะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็ ลองพิจารณาดูค่ะ ไม่มีใครทราบทั้งนั้นนะคะ ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ สาวดำก็สู้สาดิ้นรนหาค่ะ เพราะว่ามันอั้นเยอะ หาตัวเลขค่ะ ที่จะเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ถูกกันนะคะ มีสิบชุด เราก็เลือกเอาคนละชุดเท่านั้นนะคะ คนละชุด คนละชุดเท่านั้นนะคะ อย่าไปเลือกหลายชุดนะคะ ชุดละสี่หางนะเราซื้อสี่หางนะคะ อ่าเลขเด่นศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า เรามาดูสูตรที่สองเลยค่ะ ว่าจะไปชนกันหรือเปล่านะคะ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สูตรที่สองค่ะ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง อ่าพิจารณาดูนะคะ นี่สูตรที่สองนะคะ แคปไว้ค่ะ แคปไว้เมื่อเวลาหวยออกจะได้รู้นะคะ ต่อไปนะคะ แคปเอาเลยจ้ะ ต่อไปก็ไปสูตรที่สามดูเอานะคะ สูตรที่สาม สี่ หก สอง แปด สูตรนี้เป็นสูตรเด็ด ที่ ปู่อยู่บน ภูเขาอยู่ในถ้ำนะคะ ท่านให้มา ท่านให้สาวดำมาจับ เอานะคะ มาจับให้ เอฟ ซี ก็เลยจับให้นะคะ สังเกตดูแล้วมันจะไม่ตรงกับ สูตรที่ เราจับมากันใช่ไหมล่ะ ถ้าท่านชอบสูตรนี้ท่านก็แคปเอาไว้นะคะ สาวดำอยากจะบอกท่านว่าท่านซื้อหรือไม่ซื้อก็อยากให้แคปเอาไว้ทั้งสิบสูตรค่ะ จะเวลาหวยออกเราจะได้มาดูจะได้รู้ว่ามันเข้าไหม นะคะ มันไม่เข้าเราก็จะได้รู้ว่าเออมันไม่เข้า ถ้ามันเข้าเราก็ได้รู้ว่าอ๋อเข้าเข้านะคะ อันนั้นสี่หกสองแปดทีนี้มาดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ สามห้าหกศูนย์ค่ะ พิจารณาดูนะคะ สูตรที่สี่ สามห้าหกศูนย์ค่ะ มีหลวงพ่อท่านให้สูตรเด็ดมานะคะท่านบอกว่าให้สาวดำ จับเลยว่างั้น จับเลย ให้เข้า ท่านบอกจับเลยแล้วให้เข้าท่านว่างี้นะ พรุ่งนี้สาวดำจะทำให้นะคะเป็นเป็นเลขที่หลวงปู่พ่อปู่ท่านให้มาแล้วให้สาวดำจับนะคะ ให้สาวดำจับเป็นสามตัวนะคะท่านให้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้สาวดำก็จะจับให้นะคะ เราก็มาดูสูตรต่อไปเลยนะคะสูตรที่ห้าค่ะ สูตรที่ห้า เจ็ดศูนย์สามกับหก เจ็ดศูนย์สามหกดูนะคะดูนะคะว่าเราชอบสักสูตรไหม สูตรที่ห้า สูตรสี่ตัวบนค่ะเด่นเจ็ดศูนย์สามหก แคปเอาหรือยังคะ ต่อไปเป็นสูตรอันนั้นสูตรอะไรสูตรที่ห้า ต่อไปก็เป็นสูตรที่หกค่ะ สูตรที่หกนะคะ พิจารณาดูเลยค่ะ มีเลข ไม่รู้มีเลขของ วันนี้ปู่วัดป่าอุดรโทรมานะคะ ท่านบอกว่า เลขอีกตัวท่านบอกว่าอย่าลืมเอาลงให้เด้อสั่น อ่า บอกว่าสาวดำอย่าลืมเอาลงให้เด้อสั่นปู่มั่นใจเพิ่นว่าจั่งซี้ เลขหยังเนาะปู่ของปู่นั่นนั่งลืมเป็นแบบนั้น เพิ่นให้มาหางเดียวค่ะเพิ่นบอกว่า มันบ่ทันได้ออกให้ตามให้แน่สั่น เพิ่นมั่นใจว่าออกแน่นอนค่ะพี่น้อง ปู่วัดป่าอุดรเพิ่นโทรมาจ้ะ ให้สาวดำเอาลงให้ เอฟ ซี แน่เพราะว่าเลขปู่นั่นมันมักสิออกนำก้นงวดเมื่อกี้เนี่ยมันบ่ออกงวดนี้เพิ่นบอกเพิ่นมั่นใจมันสิเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เกมกระดาน
เอ้า
เล่นยังไงเหรอ
โอ้ยตกใจหมดเว้ย
ถึงตาฉันแล้วเลือกการ์ดลูกเต๋า
กูเห็นว่าก็ได้ สร้างว่าแท้ สามสี่หกค่ะเดี๋ยวฉันลงอีกเพิ่นกันเพิ่นบอกว่า ห้ามลืมเหมือนเนี่ยบอกว่าเพิ่นมั่นใจ สาม หนึ่ง ปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องเพิ่น โทรมาบอกมาย้ำให้ค่ะ เอาลงให้พี่น้องเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิลืมกับเพิ่นย้ำเพิ่นย้ำแห้ง เพิ่นย้ำย้ำสาวดำลืมพี่น้อง นี่ค่ะได้พี่น้องได้ปูวัดป่าอุดรเนี่ยค่ะเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นโทรมาบอกนางให้เราลงให้ เอฟ ซี ค่ะอย่าลืมเพิ่นให้หางเดียว พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อ่าสูตรที่หกเนาะของนางอ่าวันนี้มาสูตรที่เจ็ดค่ะพี่น้อง สูตรที่เจ็ด มากระจัดเลยเด้อพี่น้องสูตรที่เจ็ดแล้ว สูตรที่แปดสูตรที่เก้าสูตรที่สิบ เอาลงให้หมดแล้วนะค่ะด้านนี่ก็คือคือตัวเลขสูตรเด่นสี่ตัวค่ะ เลขเด่นสี่ตัวจับคู่ได้สี่หางนะคะพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้ สูตรที่แปดจ้ะ พี่น้องเบิ่งเด้อว่ามันตรงกับตัวใดตัวใด สูตรที่เก้าจ้ะ แคปเอาเลยจ้ะแคปเอาเลยบัดนี้ แคปเอาเลยจ้ะแคปเอาเลย บัดนี้ก็ต้องเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะแคปเอาเลยจ้ะ ตอนนั้นก็เป็นยังเป็นกันตัวถือบ่ถือกันได้ฮู้กันอีกสองสามมื้อนี่จ้ะ มื้อนี้วันที่สิบสามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาถ้าเบิ่งบัดนี้เป็นจังไดถือบ่ถือก็จะเบิ่งกันละค่ะ สูตรที่สิบค่ะ พิจารณาเลยพิจารณาเลย ขอทุกท่านโชคดีนะคะตัวเลขในงวดนี้จ้ะ